รถพรีเมียมค่ะที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยตัวท็อปกันเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โคมสารตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในกัน ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มเครื่องเล่น CD Air Auto เกียร์ออโต้มาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ ตัวท็อปวารันตีศูนย์ยังอยู่สนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงมีรถสวยๆมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อย warranty ศูนย์ยังอยู่ตัวท็อปคันนี้เลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ Toyota Veloz นะคะ 1.5 Premium ปี 2022 จดปลายปี 2023 สีบรอนซ์เงินชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา 659,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวด ผ่อนอยู่ประมาณเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นเองนะคะไล่รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ สนใจติดต่อมาด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้าไปเร็วมาไปเร็วแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ สีดำขายไปแล้วเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 51 5414 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างแบบ LED มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้มาให้นะคะ มาพร้อมกับคิ้วของเขาที่เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กมาให้ยางปี 2024 แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าเป็นตัว keyless นะคะ กดปุ่มปุ๊บ อันนี้คือล็อก กดอีกทีปุ๊บนะคะ อันนี้คือเปิดนะคะ เปิดตรงนี้เปิดให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ระบบ central lock auto รอบคันแน่นอนนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้มือจับแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ระบบกันลื่นนะคะ ปุ่มไฟตัดหมอกมีช่องใส่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นซีดีจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ คุณลูกค้าเบาะหนัง สีดำตัดด้วยเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอก นะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหาน้องป้ายแดงวารันตีศูนย์คันนี้ห้ามพลาดนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจสำรองมาให้อีกด้วยนะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มพุชสตาร์ทที่อยู่ตรงด้านข้างนี่เลย นะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้อีกด้วยเบรกมือเป็นเบรกมือแบบปรับไฟฟ้ามาให้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 58,000 ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็จอตรงนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เครื่องเล่นซีดีนะคะ ฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้พูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะ ออปชั่นของเขาจัดเต็มแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟติดทุกดวงนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้อีกด้วยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้ด้วย นะคะ พูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้นะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะมือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้นะคะ พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้าติดแอร์รอบคันกันเลยนะคะ ไฟแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานเขามีมาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ด้านล่างก็มีช่องใส่ของมาให้อีกด้วยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็กมีมาให้ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของยางด้านหลังได้เป็นยางมิชลินมาให้นะคะ ยางปี 2023 แม็กรมดำนะคะแม็กขอบ 17 ได้เป็นแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนตัวไล่ฝ้า กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะลงมาได้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ ติดแอร์รอบคันพื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ นะคะ ตัวน็อตไม่เคยจะขยับออกจากที่นะคะ ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลย ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ชุดไฟท้ายของแท้ริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ คุณลูกค้าคันนี้สนใจนะ ติดต่อพิมพ์มาได้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะแม็กขอบ 17 ได้เป็นแม็กรมดำยางปี 2024 นะคะ คุณลูกค้าได้ยางปีใหม่ ๆ ไปใช้งานนะคะ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้ามีให้ครบแน่นอนนะคะ พื้นที่กว้างขวางเช่นเดียวกันมีตัวชาร์จแบตเตอรี่นะคะ คู่มือของเขาครบเลยของศูนย์โตต้าโดยตรง มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ นะคะ คุณลูกค้า ตัดด้วยขอบสีเนื้อนะคะ ตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ ตัวท็อปนะคะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปออปชั่นของเขาจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ Toyota Veloz นะคะ 1.5 Premium ปี 2022 จดปลายปี 2023 คันนี้เลย นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา 659,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนอยู่ประมาณ 11,000นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 12,000นะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 12,000แค่นั้นเองนะคะ คุณลูกค้าใครที่สนใจรถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ห้ามพลาดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆชุดไฟหน้าของแท้นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง1,500ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวเลย ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้อีก30วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ SUV 5 S รถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ วารันตีศูนย์ยังอยู่นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นน้องป้ายแดงกันเลยทีเดียวถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ Toyota Veloz 1.5 Premium ปี 2022 จดปลายปี 2023 สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา 659,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 082 704 3253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ค้ำไม่ร่วมนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 นะคะ สนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ